คาถาสาปสูญ หนึ่งร้อยแปด ประการ ของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท ให้ท่านตั้งนะโมสามจบ อะอุอุอะ อะมะมะอะ อะนะนะอะ จะภะกะสะ นะมะพะทะ ยะธาพุทโมนะ นะอุอุนะ นะมะมะนะ สะกะจะภะ โสธายะ นะมะพะทะ อิติอัตตะ พรหมเทวะ อินทามาระ เทวะโสถี มาเลเหตุปัต ปัตติปัตตา พยาโลกา อุปัททวา อะยัญจะโข นะโมพุทธายะ คาถาบทนี้มีประสิทธิภาพมากมายหลายสถาน จะใช้พ่นเป่าและสูญฝีทุกชนิดก็ได้ผลเป็นอย่างดี พร้อมทั้งยังป้องกันสรรพภัยทั้งหลายทั้งปวงได้ร้อยแปด ป้องกันลม ป้องกันไฟ ป้องกันศัตรู ป้องกันสัตว์ร้ายๆ และป้องกันภูตผีปีศาจได้ทุกอย่าง แล้วภัยทั้งหลายทั้งปวงก็จะไม่เกิด ใครศรัทธาบารมีหลวงปู่ศุข พิมพ์สาธุ และขอให้โรคภัยและสิ่งไม่ดีจงสาบสูญไปจากชีวิตเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้กับทุกท่านนะคะ Brighter Day พลังใจดีๆ ที่ส่งถึงคุณทุกวัน